ที่ประเทศอเมริกา มันมีนิตยสารรายสัปดาห์ฉบับหนึ่งนะที่มีชื่อมาก ไม่ได้มีชื่อทางด้านขายดีหรือความบันเทิงนะ แต่มีชื่อในด้านของคุณภาพคับแก้วนะ ชื่อ The New Yorker นะ อายุก็เกือบครบร้อยเลยนะอีกสองปีก็อายุครบร้อยปี เป็นนิตยสารที่ นักเขียนดังๆที่แจ้งเกิดนะ หลายคนเลย รวมทั้งนักเขียนรางวัลโนเบล นักเขียน ที่ มีชื่อทางด้าน สารคดีหรือเรื่องราวที่เป็นวิชาการ หลายคนก็ แจ้งเกิดที่นิตยสารนี้ แล้วก็เป็นนิตยสารที่คน อ่านเนี่ยเรียกว่าหลากหลายมาก และส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่มีความรู้ เป็นพวกที่สนใจเรื่องของ เอ่อ ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะนอกจากเรื่องวรรณกรรมเรื่องสั้นแล้วก็ยังมี บทความเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ นะแล้วก็ เรื่องราว ที่เป็นความเป็นไปของบ้านเมือง หนังสือดังๆหลายเล่มที่ตอนนี้กลายเป็นคลาสสิกไปแล้วเนี่ยในหมู่ นักวิชาการหรือว่าปัญญาชนทั่วโลกเนี่ยมันก็ เริ่มต้นที่ New Yorker เนี่ยเขียนเป็นบทความมาลงที่ New Yorker นะ แล้วก็ขยายมาเป็นเล่มนะ อันนี้นิตยสารเนี่ยมีชื่อได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า มีบรรณาธิการที่ เก่งมีความสามารถแล้วก็ ทุ่มเทมาก นิตย บรรณาธิการที่มีชื่อแล้วมีความสำคัญมากเนี่ย ของ The New Yorker เนี่ย ที่เราเป็นตำนานเลยนะก็คือวิลเลียมชอน เป็นบก.มาสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีนะ แล้วก็ทำงานได้ดีนะ แต่ตอนหลังเนี่ย เจ้าของก็คงเห็นว่า ชอนเนี่ย ชราแล้ว แล้วก็ ไม่ค่อยตาม ยุคสมัยได้ทันเท่าไหร่ ก็เลยกระซิบให้ชอนนี้ออกนะ เพราะเขามีคนใหม่ที่จะมาแทนแล้ว แต่ชอนก็ไม่ยอมออกนะเพราะเขาเชื่อว่าเนี่ยเขา ยังทำงานได้อยู่แล้วเขาก็รักงานนี้ด้วยแม้จะแก่แล้ว เอาไว้ก็คงจะมาสักแปดสิบได้นะ สุดท้ายเจ้าของเนี่ยก็เลย ให้ออกนะ แล้วก็เอาคนใหม่มาแทน คนใหม่นี่ก็เป็นบก.ที่มีชื่อนะแต่ว่ายังหนุ่มอยู่ ชื่อ โรเบิร์ต ก็อตเลียบนะ ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่าเรียกถูกหรือเปล่านะเพราะว่า เป็นนามสกุลที่แปลกนะ คนนี้ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะเพราะว่าตอนที่เขาเป็นบก.ที่สำนักพิมพ์ หลายแห่งในอเมริกาเนี่ยก็มีชื่อมาก เรียกว่าปั้นนักเขียนดังๆทั้งนักเขียน ที่ภายหลังเป็นได้รับรางวัลโนเบลแล้วก็นักเขียนที่ มีผลงาน นะที่เรียกว่าเป็นคลาสสิกนี่มากมาย และบ๊อบเนี่ยเขาก็เป็นคนที่พิถีพิถันมากนะ ต้นฉบับที่เขาอ่านนี่ เรียกว่าอ่านทุกหน้าทุกประโยค ถี่ถ้วนละเอียดละออ แม้กระทั่งคอมมานะ จุด full stop นี่เขาก็ไม่ปล่อยให้ผ่านเลยไป บางทีเถียงกับนักเขียนนะ ก็เรื่องนี้แหละคอมมา หรือว่า เครื่องหมายลูกน้ำเนี่ย แต่ว่าเขาไม่ได้จุกจิกอย่างเดียวนะเรื่องเนื้อหานี่เขาก็ใส่ใจมาก มีต้นฉบับ หนังสือเล่มหนึ่งนะหนาพันหน้านะ ดีด้วยนะ เขาซอยหรือตัดทิ้งไปเจ็ดร้อยตัดทิ้งไปสองร้อยกว่าหน้า เหลือแค่เจ็ดร้อยหน้านะ โอ้นักเขียนนี่ไม่พอใจมากนะ อุตส่าห์เขียนตั้งพันหน้านี่ถูกตัดไปสองร้อยหน้า แต่ว่าพอพิมพ์แล้วนี่แจ้งเกิดเลยนะ แจ้งเกิดเลย แต่ทุกวันนี้ก็ยังเสียดายนะยังอยากจะเอาไอ้สองร้อยหน้าที่ถูกหั่นไปนี่เอามาเติมใหม่เพราะตอนนี้เขากลายเป็นนักเขียนดังไปแล้ว อันนี้ก็เรียกว่า โรเบิร์ตคนนี้เนี่ยก็ ไม่ได้เป็น ขี้เหร่เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอ มีข่าวว่า โรเบิร์ตเนี่ย จะมาเป็นบก.คนใหม่แทนชอนนี่นะ กองบรรณาธิการ ทุกคนเลยนะของ The New Yorker ไม่พอใจมาก เพราะว่ารักชอนแล้วก็เห็นว่าชอนเนี่ย เป็นคนมีความสามารถ และที่สำคัญคือว่าการเอาบก.คนใหม่มาแทนคนเก่าเนี่ยไม่ได้ปรึกษาหารือ กองบรรณาธิการเลย ทุกคนเลยนะยกเว้นคนเดียวนะ ทำจดหมายเปิดผนึก ถึง โรเบิร์ต นะ ซึ่งเป็นบก.คนใหม่ เขียนว่ายังไงเขียนว่าขอร้องหรือเรียกร้องให้ลาออก เรียกร้องให้ปฏิเสธไม่ยอมรับ ข้อเสนอของเจ้าของที่ให้มาเป็นบก.พูดง่ายคือเรียกร้องให้ปฏิเสธตำแหน่งบก.
โหถ้าเราเป็น โรเบิร์ตนี่ทำยังไงนะคน แทบทุกคนเลย ที่จะทำงานกับเรานี่เขา เรียกร้องให้เรา ปฏิเสธตำแหน่งนี้ บอกว่าโรเบิร์ตนี่แกไม่สนใจนะ แกก็ยัง รับ ปฏิเสธข้อเรียกร้องของ กองบก.แล้วก็มารับตำแหน่งเนี่ย แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่มีความโกรธ ลูกน้องเลยนะ ที่เขียนจดหมายเนี่ย เรียกร้องให้เขาเนี่ยปฏิเสธตำแหน่งเนี่ย คนธรรมดาเนี่ยเจอ เจอจดหมายแบบนี้เนี่ยย่อมโกรธนะ โกรธทุกคนเลยนะที่ ลงชื่อในจดหมายเนี่ยเพราะว่านั่นคือการปฏิเสธตัวเขา คนเราเวลารู้สึกถูกปฏิเสธนี่มันจะโกรธนะ แต่เขาไม่รู้สึกโกรธเลยเขาก็ยังทำงาน นะ แล้วก็ปฏิบัติกับลูกน้องทุกคน เหมือนเดิม ไม่มีความโกรธไม่มีความคิดจะ คิดบัญชีกับใครสักคนเลย แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำทำงานตัวเอง พิสูจน์ฝีมือ นะ ว่าฉันก็ไม่ได้ ขี้เหร่นะหรือฉันก็ไม่ได้แย่ไป ฉันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า บก.คนเก่า และสุดท้ายเขาก็พิสูจน์ฝีมือนะว่าเนี่ย เขาก็สามารถที่จะ ทำงานได้ดีไม่น้อยไปกว่า บก.คนเก่า ไอ้ที่น่าที่มาพูดเรื่องนี้เพราะน่าสนใจนะ เวลา คนเราเจอจดหมายหรือข้อเรียกร้องแบบนี้เนี่ย จากคนที่เป็นลูกน้องเนี่ย ว่า ฉันไม่ต้องการเธอนะให้เธอปฏิเสธตำแหน่งนี้โกรธนะ แต่ว่า บ๊อบนี่เขาไม่โกรธ มองในแง่หนึ่งนะเขาก็เป็นมืออาชีพนะ เป็นมืออาชีพว่าเนี่ย ใครจะว่ายังไงฉันไม่สนใจฉันจะพิสูจน์ฝีมือให้ดู นะว่าฉันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าบก.คนเก่า แต่ที่จริงเขามีมุมมองอีกแบบหนึ่งนะ เขามีมุมมองว่าเนี่ย ไอ้จดหมายที่ทุกคนเนี่ย เขียนมาถึงเขาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ มีความรู้สึกลบต่อเขานะ แต่เขียนเพื่อแสดงให้กับบก.คนเก่าได้รู้ว่า ใครๆก็รักเขา แล้วก็ ไม่อยากให้เขาจากไป เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยชอเนี่ยซึ่งเป็นบก.คนเก่าจะเสียใจมากนะถูกปลดออก รู้สึกขมขื่น และชอนนี่ก็เป็นฮีโร่นะของ คนในกองบก คนในกองบกก็คงเห็นว่าเนี่ย น่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้รู้ว่า ทุกคนยังรักเขา ทุกคนยังชื่นชมในตัวเขา ก็เลยเขียนจดหมายนี้ขึ้นมา ไม่ได้มุ่งให้ โรเบิร์ตอ่านนะแต่มุ่งให้ชอนได้รับรู้ว่า ลูกน้องนี่ยังรักเขา ไอ้การที่โรเบิร์ตคิดแบบนี้เนี่ย มันทำให้เขาไม่เสียใจนะ เขาบอกเนี่ยมันจดหมายเนี่ยเขียนเพื่อทำให้ บก.คนเก่ารู้สึกดีขึ้นนะว่าลูกน้องเนี่ยรักเขา ยังไม่อยากให้เขาจากไป การที่เขาคิดแบบนี้มันทำให้เขาไม่ได้เสียใจไม่ได้โกรธเลย เพราะรู้ว่า จดหมายเนี่ยมันไม่ได้มุ่งมาที่ตัวเขานะแต่ว่ามัน เป็นการส่งสัญญาณ ให้ บก.คนเก่าเขาได้รับรู้ว่าเขายังเป็นที่รักของผู้คน ของลูกน้อง ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย เรียกว่าคิดสองชั้นนะ นะคือ รู้จักมองว่าเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยเขาไม่ได้ว่าฉันหรอกนะแต่เขาต้องการให้กำลังใจอีกคนหนึ่งมากกว่าซึ่งเป็นคนที่สาม มันคงคล้ายๆกับ เด็กสองคนเนี่ย ทะเลาะกัน แล้วเด็กคนหนึ่งก็ผลักอกเด็กชายคนหนึ่ง พ่อของเด็กที่ถูกผลักอกก็มา มาบอกพ่อของเด็กที่ไปผลักอกเขาว่าเนี่ยว่าลูกเธอทำอย่างนี้ พ่อก็เลย ต่อว่าลูกชายว่าทำไมไปผลักอกเขา จริงๆพ่อทำเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มุ่งร้ายหรือไม่ได้มุ่งจะให้เด็กฟังนะ แต่ ทำงี้เพื่อให้พ่อของเด็กอีกคนหนึ่งสบายใจว่าเออ ได้มีการทำอะไรบางอย่างให้กับเด็กที่ผลักอกลูกของเขาแล้ว อันนี้เรียกว่า เป็นการทำเนี่ยเพื่อให้คนที่สามได้รับรู้ มากกว่าที่จะทำให้ เด็กเสียใจ เด็กอาจจะคิดไม่ได้นะแต่ว่าผู้ใหญ่นี่คิดได้ แล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยเขาคิดแบบนี้แหละ ซึ่งถ้าคิดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ไม่มีความทุกข์อะไรไม่มีความโกรธ ยังปฏิบัติต่อลูกน้องเหมือนเดิม นะ ในแง่หนึ่งก็เป็นความเป็นมืออาชีพของเขา นะแต่ในแง่หนึ่งก็แสดงเห็นว่าเขารู้จักคิดนะรู้จักคิดสองชั้น คิดด้วยความเข้าอกเข้าใจ นะ ก็เลยยอมนะยอมที่ถูกต่อว่าเพื่อให้ ให้บอกกคนเก่าเขาสบายใจว่าเออลูกน้องเขารัก คุณนะ เขาถึงอุตส่าห์มาปกป้องคุณด้วยการมาเล่นงานฉัน แต่ที่จริงเนี่ยฉันไม่โกรธลูกน้องเลย ก็ทำเพื่อ คุณต่างหากนะ ถ้าคนเราจะคิดสองชั้นแบบนี้เนี่ยมันมันจะไม่ทุกข์ง่ายนะ เพราะว่าเป็นการรู้จักคิดเผื่อ ไม่ใช่เอาตัวตนเข้าแบกรับหรือเข้า ออกรับนะการวิพากษ์วิจารณ์ แต่คนไม่ฉลาดเนี่ยก็จะเอาตัวตนออกรับแล้วก็ทุกข์แล้วก็โกรธแล้วก็เสียใจ นะบางทีก็ไป ไปโกรธ บอกกคนเก่าด้วยว่าเนี่ยแกเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ถ้าคิดสองชั้นแบบโรเบิร์ตเนี่ยมันไม่ทุกข์เลยนะ ก็ทำงานกับลูกน้องได้ แล้วก็ทำงานได้ดีด้วย อาเราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านผู้เมื่อเถิด